Meet all the fan club. Anyways, thank you so much for your support, like with our Thai series and stuff. สวัสดีครับ ไหนดูซิว่ามันทำอะไรได้บ้าง ไอคอน อ๋อ นี่คือคนที่ request เข้ามา viewer อยู่นี่ request อยู่นี่ แล้วอันนี้คือหน้าปะอ๋อนี่ฟิลเตอร์ เฮ้ย ได้อยู่ <laughs> มีอันนี้เรียกชื่อพี่นิกกี้หน่อยค่ะ มีอะไรอีกอ่ะ อันนี้น้องสาวส่งมาให้ <laughs> ยิ่งเรียนยิ่งโง่ อันนี้ตลกมาก เซฟไว้ตั้งนานแล้ว อันนี้น่ารัก นี่น่ารัก พอละพอละ ไม่เอาละ อันนี้อะไร โอเค คือช่วงนี้ว่างจัด สมัครหมดอะ สมัคร Twitter <laughs> Live IG เต้นเลยเหรอ ไม่มีเพลง เดี๋ยวเปิดเพลงก่อน นี่เป็นดีเจให้ อยากฟังเพลงอะไรครับ request มาเลยครับ เอ๊ะเสียลิขสิทธิ์ป่าวะ วันเกิดหนู Happy Birthday นะคะ ชับบิชา พรุ่งนี้เช้าหนูกินอะไรดี จริงตอน เขาบอกว่าจริงๆแล้วอย่ากินดึก ให้กินเช้าสำคัญสุด แต่ถ้ากินดึกแล้วเช้าไม่จำเป็น เกี่ยวปะน่าจะเกี่ยวนะ สบายดี สบายดี ครับ วันเกยตื้น วันเกยตื้น ขอกำลังใจหน่อยทำทีสิทธิ์อยู่ โอ้โห สู้ๆครับ ผมเข้าใจหัวอกของคนกำลังทำทีสิทธิ์อยู่นะครับ สู้ๆครับ ไฟจะลนตูดนิดนึงอาจจะร้อนๆก้นหน่อยนะครับ เหงาไหมคะ ตอนนี้ไม่เหงาแล้วครับ พี่นิกกี้ กดไลค์รูปไอจีผมบ้างนะครับ โอเคครับพี่ Fan from Indonesia, hello. Can you sing your favorite song? My favorite song? That's a very good question. I have to find it. I have so many like favorite song, but I didn't have like the one that actually like just a favorite song. I'll work on that. Maybe next time I sing for you guys. Sing a bit. A bit. A bit. สวัสดีครับดอม Hello from India. Hello. เรียนโทเป็นไงบ้างเหรอครับ เรียนโทเป็นไงบ้าง เรียนโทก็ดีครับ ดีครับ น่าสนใจ ต้องลองดูอะครับ แล้วจะรู้ บางคนก็แบบชอบบางคนก็อาจจะแบบ ยังไม่ใช่อะไรเงี้ย แล้วแต่คน แล้วแต่มุมมอง แล้วแต่สัมผัสของคนไป Hello from Malaysia. Hello guys. ดวงจันทร์กลางวัน please sing ดวงจันทร์กลางวัน อันนี้คืออะไรอะรูปเหมือน cards. Oh, question. Tap a repost to show it on the screen and share it with your viewers. Your height. Oh. เฮ้ยโทษทีนะ ผมติด stick มันก็ I use the stick, so it's kind of like shaky when I touch the screen. It's not earthquake, so don't worry. แล้วไงอ่ะ แล้วถ้ากดเข้าไปแล้ว วันนี้กินข้าวหรือยังคะ กินแล้วครับ เดี๋ยวก่อนนะ สมมติว่า พี่แบร์บอกรักหน่อย อุ้ย เฮ้ยฉันมาเจอสมมติว่า โอเคสมมติว่าอันนี้ ผมกดอันนี้ไปแล้ว แล้วผมต้องทำไงต่อ <coughs> ให้ผมตอบเหรอ หมดโควิดทำอะไรก่อนดีคะ ทำงานใช้หนี้ครับผม ออกอีเวนต์เลยนะครับถ่ายละคร ทำงานหลายอย่างเลยครับ เดี๋ยวก็ต้องตอบงี้ป่ะไม่ใช่ โอเคอันนี้ไม่ใช่แสดงว่า เข้าใจละทั้งนั้น เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย <laughs> กดยังไงอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ กดเส้น โอเค รู้แล้ว อยู่บ้านทำอะไรบ้างโอเค โอเคอยู่บ้านทำอะไรบ้างครับ อยู่บ้านนะครับ เหมือนจะมีอะไรแบบเหมือนจะไม่มีอะไรทำแต่จริงๆมีอะไรทำเยอะมาก จริงคือยุ่งอ่ะ เลี้ยงหมาดูแลหมา ดูซีรีส์อ่ะ เล่นเกม ออกกำลังกาย แล้วก็ คิดทบทวนถึงแบบ เรื่องแบบที่เรากำลังค้างอยู่ในช่วงแบบเดือน2เดือนที่ผ่านมาอะไรเงี้ย นี่สำหรับคนที่แบบ ว่างจริงๆนะครับ แต่ใครที่แบบว่ายังต้องทำงานอยู่ก็แบบ เข้าใจอ่ะ ใจนึงก็กลัว ใจนึงก็ต้องไปทำงาน บางคนที่แบบเอ้ยผิดด้านอีกแล้ว ขออภัยด้วย นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ Live แล้วก็ ยังไม่ค่อยแบบ เซียนเลยอะ <laughs> ดูคำถามอีกทีก่อน เพชรออกกำลังกายทุกวันหรือเปล่าคะพยายามออกนะครับ ผมแบบ ผมถ้าบางทีผมเดินอ่ะผมก็ไปเดินแบบเดินเรื่อยเปื่อยกินข้าวเสร็จตอนเย็นๆก็ไปเดินแบบอย่างน้อยให้มันย่อยอย่างน้อยให้มันได้ขยับบ้างอะไรเงี้ยก็แบบไม่ได้ถึงแบบว่าต้องออกกำลังกายหนักทุกวันอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมันหยุดยาวมันก็กินเยอะ พอกินเยอะก็จะแบบ น้ำหนักก็ขึ้นง่ายโดยเฉพาะ แบบกินดึกด้วยอย่างเงี้ยดูหนังดูซีรีส์มันก็กินดึก ก็น้ำหนักขึ้นเร็วก็ ต้องแบบชดเชยกัน นี่ผมไว้หนวดนะเนี่ย ไว้แบบเหมือนแบบ คนสมัยโบราณอะ ที่โกนตรงนี้ออกอะ <laughs> แล้วก็ไว้ตรงนี้ แล้วก็โกนตรงนี้ออก แล้วแป๊บเดียวก็ขึ้นแล้ว จบป.โทแล้วต่อป.เอกไหมคะ พักก่อน พักก่อน Please speak in English. I'm so sorry. What should I talk about? So I need a topic. I need a topic. Quarantine? Yeah, quarantine. It's very interesting for some people though. Some people get bored. Some people like suffer, and some people like just try to like be happy with it. So it's depend on people who think about the quarantine. Different country, different like the way of solving method. Yeah, it's too serious. But I'm happy with my quarantine. I gotta spend time with my family, my loved one, my dad, my moms, my dogs. ขอบคุณครับ So are you happy with your quarantine? Oh, of course, yes, I'm happy. But now I <laughs> want to go work. I need to work. ร้อนไหมครับอยู่บ้าน ร้อนมากครับ ร้อนมากครับ ร้อนมากๆจริงๆครับ ลมที่พัดก็เป็นเหมือนมีลมเยอะนะ แต่ว่ามันเป็นลมร้อนอะแบบ สวัสดีค่ะ I'm in Sydney สวัสดีครับ หนวดแบบละครตามรักคืนใจ เชื่อบอกว่าละครตามรักคืนใจเป็นหนวดที่แบบว่า ติดจิ้มทีละเส้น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 นะผมต้องใช้เวลาประมาณสัก เกือบ2 ชั่วโมง <laughs> เกือบ2 ชั่วโมงในการแบบ นอนติดหนวด What do you have for dinner tonight? Do you have any plans to come to Myanmar? Actually, I went to Myanmar for like 3 times already. I love it. I love the simple life. I love it. I love Myanmar. I actually. <laughs> แม่ปลาสวัสดีครับ ดีงานมันคง still ทำงาน non stop สู้ๆครับผม เชื่อว่าน่าจะเหนื่อยมากๆ I can't speak Malay. Malay. I can't. Where is your next trip? Oh my God, I have to work so hard before I get to go to the next trip. ดูไฟขาวทุกวันเลย ตัดผมทรงอะไรครับ ทรงเถ้าแก่ เปล่าครับ แม่ตัดให้ แนะนำซีรีส์หน่อยค่ะ ดูซีรีส์อะไรดีหรอ ผมว่าดูอีแตวอนคลาสสนุก ให้แง่คิดดีด้วย Teach us some Thai language. คำว่าอะไรดี เลิศ เลิศ in Thai is mean like เอ้ยไม่ใช่ดิ เลิศ in English is mean like a fabulous, like wonderful, like ace. We used to say เลิศ เลิศ You have to make an expression like this too. เลิศ ก่อนนะดูคำถามก่อน คำถามสุดท้ายละ Do you love cook? Yes, I love cooking, but really little. Like I can't cook like that much. Okay guys, I have to go. I'm so happy to like get to talk to you, get to like get in touch with you guys. So ขอบคุณมากนะครับทุกคนครับ This is my first time of the live, so I hope I did a good job. Anyways ครับผม have a good night, have a good time, and taking care of yourself and taking care of your families. Very good. So I'm like sending you all the loves, the powers, and the encourage and everything that makes you guys happy. มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพ ดูแลตัวเองดีๆ ดูแลคนในครอบครัวเยอะนะครับ Have a good night นะครับ บ๊ายบายครับ.